ได้รับมอบหมายจากทนายอานนท์นะครับเนื่องจากว่า ทนายอานนท์เองก็ติดปัญหา ในการเดินทาง เพราะช่วงนี้เป็นการเป็นช่วงที่รณรงค์เพื่อ ทิ้งระยะห่างว่างั้นเถอะนะครับก็จะเข้าศาลก็ยาก ตอนนี้ผมและพี่โสพลนาวาอากาศโทโสพลสวาวเทศ นะครับ และก็ธนลักษณ์นะครับก็ได้มาเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันและน้องป้อมประนอม นะครับวันนี้เรามากัน สี่สี่นอนะครับ
สี่กองพันสี่สี่กองพัน
สี่ สี่กุมารนะครับก็ มาทำหน้าที่ แทนทนายอานนท์ก็คือมารับฟัง ศาลมีคำวินิจฉัยอย่างไรเกี่ยวกับปัญหาการตั้งจุดตรวจหรือจุดสกัดอะไรต่างๆของ ประเด็นก็คือเป็นของอู๋บางพลีหรือจักราวุธชัยประสิทธิ์ นะครับที่ถูกเรียกตรวจบัตรและปรากฏว่าอูไม่ได้พกบัตรมา ก็เลยเป็นปัญหากัน มาอย่างยาวนาน ระยะตอนนี้คือว่ามันเวลากี่ปีแล้วที่โสพล
ตั้งแต่ตั้งแต่ปีหกหนึ่งไงเนี่ย
อ่า เหตุเหตุ
ประมาณสามปีเต็มๆแล้ว
อ่าเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นตั้งแต่ปีหกหนึ่งนะครับก็ระยะเวลาก็สามปี ทีนี้วันนี้นะครับเออเราได้มาฟังคำพิพากษาของศาล เอ่อก็ศาลก็ ยืนตามศาลชั้นต้นนะครับที่ ยืน ที่ ยกฟ้องนะครับยกฟ้องเจ้าหน้าที่ ใช่ไหม ก็ปัญหาเรื่องคดีนี้นะครับก็มีข้อต้องวินิจฉัยต่อที่ศาล มีคำสั่งมานะครับ คงมีปัญหาต้องวินิจฉัย ตามอุทธรณ์ของโจทก์ว่า ฟ้องโจทก์สำหรับ ความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งห้าเจ็ดและมาตรา สองร้อยวรรคสอง มีมูลพอมีมูลพอที่จะ ประทับรับฟ้องไว้วินิจฉัยหรือ ไว้พิจารณาหรือไม่เห็นว่า จำเลยทั้งสามนะครับเป็นเจ้าพนักงาน ตำรวจ ประจำสถานีตำรวจภูธรบางพลี นะครับ ได้ปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาตามนโยบาย ระดมกวาดล้างอาชญากรรมภายใน ภายใต้ชื่อยุทธการ ขุดลากถอนโคน อาชญากรรม ทำบ้านเมือง ทำบ้านเมืองน่าอยู่นะครับการ การทำการที่จำเลยทั้งสาม กับพวกตั้งจุดตรวจจุดสกัด ในที่เกิดเหตุ จึงเป็นการ ปฏิบัติหน้าที่ ไป ไปตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา ที่โจทก์อุทธรณ์อ้างว่านะครับจุดตรวจจุดสกัด ไม่ ไม่ปิดป้ายแสดงชื่อผู้ ผู้ ผู้มีอำนาจหน้าที่ในการควบคุมก็ได้ความว่า จำเลยทั้งสอง นะครับจำเลยที่สองซึ่งปฏิบัติหน้าที่ ออยู่ ได้แสดงตนนะครับว่าเป็นผู้ควบคุมจุดตรวจจุดสกัด เช่นนี้ การที่ไม่มีป้ายแสดง ผู้ควบคุมจุดตรวจจุดสกัดเป็นเพียง การปฏิบัติ ผิดระเบียบภายในของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เท่านั้นนะครับไม่ไม่ทำให้การปฏิบัติหน้าที่ ในการ ตั้งจุดตรวจจุดสกัดของเจ้าพนักงานตำรวจเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ไม่ ด้วยกฎหมายแต่อย่างใด ส่วนที่จำเลยทั้งสาม กับพวก กับพวกขอตรวจ บัตรประจำตัวนะครับ บัตรประจำตัว บัตรประจำตัวประชาชนของโจทก์ ก็เป็นไปตามกฎหมายให้อำนาจไว้เมื่อโจทก์ไม่มีบัตรประจำตัวประชาชนแสดงต่อเจ้าพนักงาน จึง จึงเป็น ความผิดตามกฎหมาย ทั้ง ทั้งได้ความว่าโจทก์ ตอบคำถาม ตอบคำถามวกวน และใช้โทรศัพท์ เคลื่อนที่ บันทึกภาพ คือไลฟ์สดนะครับวงเล็บไลฟ์สด ซึ่งเป็นเรื่องผิดวิสัยของประชาชน ทั่วไป ย่อมเป็นเหตุ ให้เจ้าให้จำเลยทั้งสองไอ้ทั้งสามนะครับซึ่งเป็น เจ้าพนักงานตำรวจ สงสัยได้ว่า โจทก์ จะมีการกระทำความผิดหรือไอ้กระทำความผิดอย่างอื่นด้วย หรือไม่ การที่จำเลยทั้งสามกับพวก กับพวกขอตรวจค้นตัวโจทก์ และขอตรวจปัสสาวะ นะครับขอตรวจปัสสาวะโจทก์ เพื่อหาสารเสพติดจึงเป็นการ ใช้ดุลพินิจ ไปเอ่อไปตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้น และเมื่อโจทก์มีการกระทำที่ขัดขวาง ต่อการปฏิบัติหน้าที่ อของจำเลยทั้งทั้งสามในการนำตัวโจทก์ไป สถานีตำรวจภูธรบางพลี เพื่อให้พนักงานสอบสวน ทำการเปรียบเทียบปรับ การที่โจทก์ การที่โจทก์ถูกดำเนินคดีในข้อหา ต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานจึงเป็นไปตาม ข้อเท็จจริง ที่เกิดขึ้น หาหาใช่จำเลยทั้งสาม ต้องการกลั่นแกล้งให้โจทก์ได้รับโทษทางอาญาแต่อย่างใด หากแต่เป็นการกระทำไปตามอำนาจหน้าที่ และตามข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น อันเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยชอบด้วยกฎหมาย การกระทำของโจทก์ ทั้งสาม นะครับการกระทำของโจทก์ทั้งสาม จึงไม่เป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งห้าเจ็ดและมาตราสองร้อยวรรคสอง ที่ศาลชั้นต้น พิพากษายกฟ้องโจทก์ มานั้นศาลอุทธรณ์ แผนกคดีทุจริตและประพฤติมิชอบเห็นพ้องด้วย ฟ้องเเห็นพ้องเห็นฟ้องด้วยนะครับฟ้องโจทก์ มีมูลพอที่จะประทับ ประทับฟ้องไว้พิจารณา ศาลอุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์ของโจทก์ ฟังไม่ขึ้นนะครับ ไว้พิจารณา นะครับคำอุทธรณ์ของโจทก์ฟังไม่ขึ้น นะครับพิจารณายืนก็คือ ประเด็นนี้นะครับ
อ่านข้ามโจทก์
ฮะ
โจทก์ไม่มีมูล
เออก็ก็ก็อ่านไปแล้วนะครับก็คืออ่ะท่านรักสงสัยข้อนี้ว่าว่าผมไม่ได้อ่าน ศาลอุทธรณ์แผนกคดีทุจริต และประพฤติมิชอบเห็นพ้องด้วยฟ้องโจทก์ ไม่มีมูลพอที่จะประทับ เอ่อประทับฟ้องไว้พิจารณา อุทธรณ์ของโจทก์ฟังไม่ขึ้น พิจารณายืนก็คือ ยืนตามศาลชั้นต้นก็คือไม่รับไว้พิจารณา บอกว่าเป็นความผิดภายใน นะครับอ่ะพี่เอ่อนาวากาศโทพี่โสพลจะมีอะไรเสริมบ้างไหมครับ อ่าจะเสริมจะเสริมสักนิดหนึ่งไหม นะครับ
อืม
ก็ผู้หลักผู้ใหญ่ ก็อาจจะมีข้อสงสัยอยู่นะครับ
ครับ
เอ่อที่สงสัยมีอะไรบ้างพี่
ก็ที่สงสัยก็มีอยู่สองสามประเด็นนะครับคือประเด็นที่ทาง ฝ่ายกฎหมายของเรานะได้ <coughs> ได้อุทธรณ์
ครับ
นะเกี่ยวกับการ ตรวจปัสสาวะ
อ่า
ว่าเจ้าที่มีอำนาจหน้าที่ไหม
อ่า
นะในเมื่อเขา ในพรบยาเสพติดหรือพรบป้องกันและปราบปรามยาเสพติดบัญญัติไว้ว่าคนผู้ที่จะตรวจจะต้องมีบัตรปปสหรือบัตรปสอง ถึงจะมีอำนาจในในการตรวจ
อ่า
นะไม่ใช่ว่าจะใช้อำนาจตามปวิทยาหรือเหตุการณ์เฉพาะหน้าอะไรทั้งนั้นการการจะตรวจจะต้องมีมีอำนาจก่อน นะ
คือการตรวจปัสสาวะมันเป็นกฎหมายเฉพาะใช่ไหมเป็นระเบียบเฉพาะ
ใช่กฎหมายเฉพาะเป็นเป็นไม่คือระเบียบเป็นกฎหมายเฉพาะเลยไม่ใช่
อ่าอ่าเป็นกฎหมายเฉพาะ
ระเบียบ
อ่า
แต่ แต่ว่า ท่าน ได้พิพากษาว่า ได้ได้เอ่อเพื่อไงได้ข้ามไอ้ไอ้คำนี้ที่เราได้อุทธรณ์ไป ได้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 ไม่วินิจฉัยไอ้คำที่เราอุทธรณ์ไปว่าจะต้องมีบัตรมีอะไรต่างๆท่านว่าตำรวจเจ้าที่ตำรวจสามารถทำได้ นะซึ่งเราจะต้องหาทาง เอามาพิจารณาเพื่อจะแก้ไขกันต่อไป และการควบคุมตัวเนี่ยโดยใส่กุญแจมือเอาไว้แล้วก็โยนไปใส่รถ กระบะ มันเป็นการควบคุมตัวเกินกว่าเหตุหรือไม่
ที่ใส่กุญแจมือนะครับ
นะ อ่าแล้วก็การ การต่อสู้ขัดขวางที่ที่ท่านวินิจฉัยไว้เนี่ย เราก็มีฎีกาอยู่แล้วที่ศาลแขวงเราก็ต้องคิดว่าอาจจะต้องเอาฎีกาตัวนั้นเอามาใช้ต่อไปถ้าเรามีสิทธิ์ที่จะฎีกาได้
อืม
นะทีนี้ยังไม่รู้ว่าด้านกฎหมายเนี่ยมันดูแล้วเรา มันจะเป็นทางตัน ยัง ยังจะไปถึงขั้นฎีกาหรือว่าจะยากหน่อยนึงแต่ก็ต้องหาทางพยายาม นะ แล้วก็มีอีกข้อหนึ่งที่มันสำคัญก็คือเขาจะบอกว่าไอ้การตั้งจุดตรวจเนี่ยแม้ว่าจะไม่มีป้ายไม่มีอะไรเป็นเอาเอาปี๊บเอากระป๋องมาตั้งไว้ก็เขาก็สามารถตรวจได้ ไม่ทำให้อำนาจการตรวจเขาเนี่ย หมดอำนาจ นะ คือต่อไปเนี่ยพวกเราจะต้องร่วมใจกันมีงานหนักหน่อยนึงเราจะต้องหาทางไอ้แก้ระเบียบตัวเนี้ย ของตำรวจเขาอ้างว่าเขาผิดแค่เพียงระเบียบผิดระเบียบเฉยๆ ไม่ได้ผิดกฎหมาย เราก็ต้องหาทางระดมพวกเราต่างๆเนี่ย มาช่วยกันลงชื่อเพื่อให้ได้ห้าหมื่นหรือเท่าไหร่ตามเกณฑ์ที่เขาว่าเพื่อจะให้เขาแก้กฎหมายตัวนี้จากระเบียบ ที่มันกระทบต่อสิทธิของประชาชนเนี่ยให้มันเป็นกฎหมาย เช่น ตั้งด่านโดยไม่มีป้ายชื่อ จากปกติเป็นอยู่ในดุลพินิจของเขาว่าผิดระเบียบ เราก็ต้องพยายามแก้เมื่อมันเป็นกฎหมายเนี่ยมันจะต้องเป็นระเบียบเป็นกฎหมายว่าไม่มีป้ายชื่อขังสิบวันหรือขังเท่าไหร่ อันตัวนี้เราต้องต้องพยายามดิ้นรนต่อไป นะแต่ต้องเป็นงานหนักหน่อยเพราะว่าต้องใช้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 กำลังพลมาก นะต้อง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 ช่วยกัน ทำอย่างจริงๆจังๆถ้างั้น กลุ่มเราหรือว่าใครใครก็ไปไม่ได้เพราะว่าอะไรอะไรอะไรเขาก็อ้างว่าเป็นระเบียบ เป็นระเบียบเขาทำผิดระเบียบเขาก็ได้รับโทษทางวินัยอะไรอย่างนั้นมีกักยามมี มีกักยามมีภาคทัณฑ์มีอะไรอย่างนั้น แต่ว่าทางวินัยมันไม่มีไอ้ทางอาญามันไม่มีเราก็ต้องหาทาง ช่วยกันผลักดันให้มันเป็นกฎหมายให้ได้ นะครับ ก็มีอยู่ประมาณ แค่นี้ได้ของเราเนี่ยของอูเนี่ยบางทีเนี่ยดีอย่างหนึ่ง อูมันไม่ไปพูดจากระทบกระทั่งเขาถึงขั้น ดูหมิ่นซึ่งหน้าหรือว่าหมิ่นประมาททางโฆษณาทางโซเชียลแล้วก็แล้วแต่ ก็อยากจะ วิงวอนฝากพวกเราไว้นะครับ ว่าเวลาเข้าด่านต่างๆเนี่ยขอร้องอย่าได้ไปด่าเจ้าที่เขา เราไม่พอใจไม่ถูกใจเราก็รู้เราก็เก็บเอาไว้ในใจของเราฝ่ายเดียวเก็บไว้ก่อน ถ้าเราไปเผลอพังไปพูดไปด่าแต่ละคำแต่ละเคสที่ผ่านมาเนี่ย
มันเป็นเงินเป็นทองหมด
เรา มันเป็นเงินทองหมดแล้วเขาเรียกเราหนักด้วย
เขาเรียกเราหนัก
เรียกเรียกเราหนักนอกจากศาลจะปรับแล้วอย่างไอ้เช่นบางคนนะไปไปไปพูดว่าอะไร
อ่า
ไปพูดคำว่าอะไรไม่ดีเหี้ยอ่ะโดนปรับไปหนึ่งแสน
อ่า
นะแล้วแสนยังไม่พอนะถ้าเขาเจ้าที่ตำรวจสามารถจะฟ้องได้อีกเป็นคดีส่วนตัวอีกเป็นคดีแพ่งอีก จะเรียกค่าเสียหายค่าสินไหมทดแทนได้อีก เพราะนั้นก็อยากจะวิงวอนพวกเรานะเป็นอย่างมากเลยขอเถอะไหว้เลยจะกราบอะไรก็ก็ก็ยอมกราบ อย่าได้ไปพูดจาอะไรกับเขาเก็บไว้ในใจ นะ
นิ่งๆไว้
อ่าหนึ่งหนึ่งไว้เป็นอย่าได้ไปพูดพอพูดไปแล้วเนี่ยมันเข้าตัวเราทั้งนั้นแหละครับไม่มีแล้วที่ว่าพอพูดไปแล้วเขาจะ ช่วยเราเชียร์เราอย่างนั้นมันสะใจคนดูก็ตาม
อืม อืม
นะแต่ว่า เวลามีผลเสียต่อเราเนี่ยมีใครช่วยเราบ้างไม่มีคนช่วยเราได้นอกจากตัวเราเองทั้งนั้นนะ
ครับ อ่า
อย่าพูดง่ายอย่าไปหาเรื่องอย่าไปอย่าไปเปิดแผลให้เขา ฉะนั้นเองครับ
โอเค
อ่าผมก็
อ่า
สรุปสองเรื่องเนาะ
มี ครับครับผม
ที่เรายังคาใจอยู่เรื่องตรวจสารปัสสาวะ โดยชอบหรือไม่
อืม
อ่าครับ
กับเรื่อง
อืม
คุมใส่กุญแจมือ
เอ่อควบคุมตัว
อ่า
ชอบหรือไม่
เกินอำนาจ
เกินอำนาจหรือไม่ที่เราสงสัยอยู่นะครับ
ครับแล้วก็การตั้งด่านระเบียบต่างๆเนี่ยเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็ควรจะหาทางช่วยกัน ช่วยกันผลักดันให้มันเป็นกฎหมาย
อืม
ถ้าเป็นระเบียบภายในเขาเนี่ยเช่น ตำรวจไว้ผมยาวแต่งกายไม่เรียบร้อยเมาโบเขาจะลงโทษอะไรเป็นเรื่องภายในของเขาแต่ว่ากฎระเบียบต่างๆที่มันกระทบต่อประชาชนเนี่ยเราต้องพยายามแก้ให้เป็นกฎหมายให้ได้ครับ พยายามช่วยกัน ต้องไปดูลู่ทางใช้อะไรบ้าง ที่ผมทราบก็คืออาจจะใช้ประชาชนแบบอาจจะใช้ลงชื่อประมาณห้าหมื่นหรือว่าเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนแปลงไปใหม่แล้วก็ได้กฎหมายตัวนั้น ก็ต้องไปค้นคว้ากันดูอีกทีหนึ่งก็มีฝากไว้แค่นี้นะครับผม
โอเค
แล้วแล้วแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะครับ คือ หลักๆเลยคือ เราจะไปเข้าด่านนะครับ ฝากถึงพี่น้องเรานะครับ นักรบด่านเถื่อนของเรานะครับ และพี่พี่น้องประชาชนทั่วทั้งโลกทั้งไทยนะครับ เอาเอาไทยก่อนไม่ต้องโลกก็ได้
ต้องเตรียมต้องเตรียมตัวให้พร้อม
คือเตรียมอะไรครับ บัตรประชาชนนะครับ อันนี้ผมฝากเลยนะครับ อะไรจะเกิดขึ้นเนี่ยเขาจะเกิดอำนาจเลยนะครับตำรวจเขาจะเกิดอำนาจเลย
ทุกอย่าง หลักฐาน
มีเหตุคือมันสงสัยอะอะไรทุกอย่างเนี่ย คือบัตรบัตรเนี่ยบัตรประชาชนเนี่ยผมยังพกมานะครับ เนี่ยกลัว
เป็น pattern เลยเนาะ
เนี่ย เนี่ย
โอ้ด้วยบัตรประชาชนนี่เป็น pattern ของเจ้าหน้าที่เลยนะครับ
เนี่ย ผมผมพกมาเลยนะครับ อันนี้เป็น pattern เลยเหมือนที่พี่เขาว่าครับ เนี่ยผมต้องฝากเลยนะครับ ไปตลาดไปอะไรเนี่ย ผมฝากให้ไป เอออย่าลืมอย่าลืมบัตรประชาชนเนี่ยให้ให้ติดให้ติดไปตัวไปตลอดเลยนะครับ
สำคัญนะครับเวลาเข้าด่านบัตรประชาชน
อ่าเข้าห้องน้ำก็ไป <laughs> ไม่งั้นนะคุณโดนแน่นอนอ่าเขาจะมีอำนาจมันจะมีอำนาจเกิดขึ้นเลย ไม่รู้มันยกออกมาเอาให้เราหมดอะ อำนาจอะไรของมันอะมันโขมันเอาหมดละ
ครับ
อืมโอเคครับ
อ่ะ โอเคก็โดยสรุปนะครับจริงๆแล้ว เอ่อถ้าระเบียบ ท้ายระเบียบท้ายวินัยคำสั่งต่างๆนะครับมันจะมีข้อความที่บอกว่าต้องปฏิบัติตามระเบียบและกฎหมายอย่างเคร่งครัด อ่าถ้าการถ้าการถ้าออกมาในรูปนี้ เอาระเบียบเขียนไว้บังคับใครอะครับ อ่าถ้าบอกว่าระเบียบตรงนั้นมันเป็นระเบียบภายในนะครับไอ้คำว่าภายในมัน คือภายในเนี่ยแสดงว่าประชาชนทุกคนไม่มีส่วนรู้เห็น นะครับแต่ระเบียบตรงนี้มันถูกวางออกมาแล้วเสร็จแล้วถ้าระเบียบตลวางไว้ยังไงแล้วบังคับบัญชาหรือใช้บังคับเจ้าหน้าที่ไม่ได้ มันก็เหมือนต่างคนต่างทำนะครับ ผมถึงอยากจะใช้โอกาสนี้ถามไปยังผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ซึ่งเป็นผู้นำองค์กรนะครับ ท่านสามารถควบคุมเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกคน ว่าถ้าสวมชุดข้าราชการแล้วต้องไม่มีการทำผิดกฎหมาย คุมได้ขนาดนั้นไหม นะครับ เออไม่งั้นมันไม่มีระเบียบหรือคำสั่งสี่หนึ่งเก้า ไม่มีคำสั่งหนึ่งสองหนึ่งสอง นะครับคำสั่งพวกนี้ก็คือเราพูดง่ายๆว่า ถ้ามันเป็นภายใน ทำไมต้องเขียนละเอียดขนาดนั้นครับจะออกไปตั้งด่านต้องมีกลวยกี่อัน ต้องมีรถปิกอัพกี่คันต้องมีมอเตอร์ไซค์กี่คัน เอาแล้วถ้าถ้าระเบียบอย่างนั้นเป็นระเบียบภายในไม่ผิดกฎหมาย เขาเขียนไว้ต้องกลวยเจ็ดอันรถปิกอัพหนึ่งคันรถมอเตอร์ไซค์ อีกกี่คัน เจ้าหน้าที่ตำรวจใช้กำลังกี่นายงั้นก็ไม่ต้องปฏิบัติ มิน่าล่ะมันถึงยืนใครยืนมันยืนอยู่เสาไฟสองคนก็ทำได้เพราะมันเป็นระเบียบภายในอย่างนั้นเหรอ แล้วที่ผบตรตั้งบอกว่า ถ้าจะตั้งจุดตรวจหรือจุดสกัด คำสั่งบอกว่าต้องไม่กระทำการอะไรให้ประชาชนเคลือบแคลงและสงสัย แล้วพวกผมสงสัยแล้วทำอะไรไม่ได้บอกเป็นระเบียบภายใน อย่างนี้เหมือนกับยังไงอ่ะ ก็พวกผมก็เห็นว่ามัน มันเหมือนเปิดทางว่าถ้าผิดระเบียบถือว่าไม่ผิดกฎหมาย แล้วเขียนไว้ทำไมครับ ระเบียบตรงนี้ก็ควรไม่มีต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างทำไปเลย อะไรก็แล้วแต่ที่ละเมิดสิทธิประชาชนทำได้ เพราะมันเป็นระเบียบภายใน เขาห้ามจับกุมคุมขัง ถ้าไม่ใช่อำนาจศาล ตรวจฉี่เจอ นะครับให้ลงบันทึกชื่อที่อยู่ที่ตามตัวได้ แต่บางเคสปล่อยตัวไปก่อนเขาบอกว่าให้ปล่อยตัวไปก่อนแต่เอาเข้าห้องสืบบางทีเบ็ดเสร็จในห้องสืบ เอาผิดระเบียบภายในถึงนั้นอ่ะ งั้นกฎหมายรัฐธรรมนูญก็ไม่มีไม่มีผลที่จะบังคับเจ้าหน้าที่ ส่วนนี้ได้ พูดมันเป็นห่วงเป็นใยพี่น้องประชาชนว่าเขาถูกละเมิดสิทธิ์แต่พอเรา ในนักรบด่านเถื่อนเราพยายามจะเรียกร้องสิทธิ์ ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญให้คุ้มครองประชาชน เบื้องต้นก่อน จะสังเกตเห็นนะครับมีแต่คนยากคนจนเท่านั้นนะผู้ใช้แรงงานนั่นนะที่ถูกลากขึ้นโรงพัก ที่ถูกลากขึ้นศาล ไอ้พวกที่ใส่สูทถามว่ามันขี่รถเบนซ์ มาอย่างเงี้ยนะครับทะเบียนตอง อ้าวตองเก้าอย่างเงี้ยอ้าวหรือตองอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นทะเบียนประมูลมาน่ะ คนเหล่านั้นเคยถูกเรียกตรวจฉี่ไหม นะครับบางทีเมาปิ้นขับรถมาเคยโดนข้อหาเมาแล้วขับไหม ส่วนมากจะเป็นผู้ใช้แรงงานหรือประชาชนโดยทั่วไป มันแพ้ตั้งแต่เริ่มแล้วครับอย่างเช่นป๋าธรรมรัตน์เคยบอกว่า ถ้าคิดจะต่อสู้ ในกระบวนการยุติธรรมเบื้องต้น ถ้าพวกมึงไม่มีเงินประกันตัว มึงแพ้ตั้งแต่ครั้งแรกที่เขาจะแจ้งข้อกล่าวหาแล้ว เพราะนั้นต้องขอบคุณป๋าธรรมรัตน์นาสาชาติที่เป็นนายประกันให้กับนักรบด่านเถื่อนพวกเราทุกคน ได้มีโอกาสต่อสู้ทางคดีเอาเถอะถ้าเกิดว่า วันข้างหน้าสุดท้ายปลายทางมันจะแพ้มันจะชนะแต่ภูมิใจที่ได้สู้ นะครับ อ่าสุดท้ายศาลจะสั่งประหารชีวิตบั่นคอ ก็ภูมิใจที่ได้สู้ นะครับพวกผมในเพจนักรบด่านเถื่อน ถามว่าพวกผมกระทบ ด้วยตัวเองไหมไม่มีนะครับยิ่งป๋าโสพลด้วย ท่านนอนสบายๆอยู่บ้าน มีเงินเกษียณหลวงยังเลี้ยงท่านอยู่ ท่านไม่จำเป็นต้องวิ่งขึ้นรถไฟขึ้นรถตู้ไปต่างจังหวัดเพื่อจะไปให้คำปรึกษากับพี่น้องประชาชน ผู้ชายคนนี้ไม่จำเป็นต้องเดินทาง นะครับ นอนแก้ผ้าอยู่บ้านนี่สบายตดดมตัวเองก็ยังสบายสบายอยู่อะนะครับ แต่ทำไม นาวาอากาศโสพลสำเภาเทศถึงลุกขึ้นมาเพื่อที่จะนั่งรถไฟก็ทรมานกว่าจะถึงจุดหมาย ทำไมต้องทำเพราะท่านเห็นว่าการกระทำของเจ้าหน้าที่ที่ไปละเมิดสิทธิ์ของประชาชน บางเรื่องมันไม่น่าทำมันมีระเบียบที่บัญญัติเอาไว้ว่าทำไม่ได้ แต่พอมันมาถึงจุดนี้บอกว่ามันเป็นระเบียบภายในแสดงว่าไอ้ผิดระเบียบภายในทำได้ใช่ไหม ต่างคนต่างทำใช่ไหมเอาไม่มีใบขับขี่ยึดรถไว้ก่อนอย่างเงี้ย คือกฎหมายไม่ต้อง เอาว่า สุดท้ายถ้าเป็นระเบียบเราร้องไปที่ผู้บังคับบัญชาเขา จะลงโทษกันยังไงผิดระเบียบเอาเรียกมากินกาแฟกูเตือนแต่เลี้ยงกาแฟกูสักแก้วอย่างนี้ทำได้ไหมก็ถือว่าว่ากล่าวตักเตือนแล้ว ชาวบ้านคนยากคนจนจะอยู่ยังไง นะครับ เออเพราะนั้นไอ้เรื่องที่ผมพูดนี้ไม่ใช่เรื่องเจ็บแค้นโดยส่วนตัว แต่มันเป็นเรื่องปกป้องสิทธิและเสรีภาพของพี่น้องประชาชนคนที่เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะ เอ่ยปากแม้แต่ต่อสู้เพราะหนึ่งไม่มีเงินประกันตัว ไม่มีเงินจ้างทนายเก่งๆ เต็มที่ก็ได้ทนายอาสา นะครับ เอาอย่างทนายอานนท์ท่านเคยช่วยนะครับท่านช่วยพวกเรามาตลอดเนี่ย ถามว่าท่านได้ค่าจ้างเงินรางวัลอะไรไหม คุ้มกับสิ่งที่ท่านได้ตั๋วทนายมาไหม ท่านอาสามาช่วยพวกเราเนี่ยฟรีๆก็จะมีส่วนหนึ่งที่ เอาง่ายๆว่า ประธานคลังเสบียงนะครับแล้วก็พี่น้องเราก็ได้อนุมัติไม่ว่าจะเป็นค่าเครื่องบินอะไรก็บินมาจาก อุดรนะครับมาลงที่กรุงเทพเพื่อที่จะมาคดีบางคดี คดีอูบางพลีเฉพาะทนายอานนท์เนี่ยหมดไปกี่แสน ต้องควักเงินตัวเองนะครับ อันนี้แหละครับที่พวกเราเรียกร้องนะครับเรียกร้องหาความเป็นธรรมให้กับคนยากคนจน ทุกคนไม่ได้มี เรื่องส่วนตัวอะไรกับเจ้าหน้าที่แต่เราอยากเห็นเจ้าหน้าที่ปฏิบัติตาม คำสั่งอย่างเคร่งครัด เอาถ้ามันไม่เคร่งครัดถ้าไม่ปฏิบัติตามลบคำนั้นออก ผมเห็นด้วยกับสิ่งที่นาวาอากาศโทโสพลสวัสดิ์เทศมีข้อเสนอมานะครับว่า ทำยังไงพี่น้องประชาชนเราจะผลักดันเรื่องระเบียบให้มันเป็นกฎหมาย เพราะไม่งั้นมันก็ไม่ลงโทษกัน นะครับ เออมันกลายเป็นว่าผิดระเบียบภายในกูไม่เป็นไรลูกพี่กูดูแลอยู่ อันนี้ต้องร่วมร่วมร่วมมือกันนะครับเมื่อเอ่อกฎหมายนะครับเขาบัญญัติเอาไว้ว่าถ้าจะเป็นการแก้กฎหมาย ตามระเบียบมันต้องใช้เสียง ห้าหมื่นชื่อใช่ไหมลงชื่อกันห้าหมื่นใช่ไหม เบื้องต้นเพราะฉะนั้นก็ขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชน นะครับถ้าเห็นด้วยว่าถ้า เป็นการกล่าวอ้างว่า มันเป็นการผิดระเบียบนะครับมันเป็นการผิดระเบียบทีนี้ เราจะต้องทำระเบียบให้มันเป็นกฎหมายช่วยๆกันนะครับเดี๋ยวอาจจะมีวิธีการที่จะทำยังไงจะรวบรวมรายชื่อพี่น้องสมาชิกนักรบด่านเถื่อนเราให้มันได้ห้าหมื่นชื่อเพื่อแก้ระเบียบให้มันเป็นกฎหมายที่จะบังคับใช้กับเจ้าหน้าที่ ผู้ที่ใช้อำนาจ กับประชาชน คนไทยทั้งประเทศนะครับตั้งแต่เกิดจนตายเกี่ยวข้องกับตำรวจ ตลอดนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกัน สำหรับวันนี้เอาธนรักษ์มีอะไรเสริมไหม
ไม่มีหรอกครับ
เออ
คือประชาชนเนี่ยทำอะไรเนี่ยคือนิดหน่อยเนี่ยมันผิดกฎหมายไปหมดแล้วครับผิดตามปวิยาเนี่ยมันง่ายมากเลยนะแค่คุณไม่พกบัตรประชาชนเนี่ยคุณโดนแล้วนะครับ
ครับ อืม อ่า อ่าอ่า
มันจะตามมา
อืม
ก็มีแค่นี้ครับพี่น้อง
อ่าพี่โสพลมีอะไรเสริมไหมสุดท้าย อ่าก็อย่างนี้แล้วกันนะครับอ่าเพราะพวกเราเองมีภารกิจที่อื่นต่อนะครับก็รักทุกท่านคิดถึงทุกคนเหมือนเดิมเดี๋ยวมีอะไรคืบหน้าจากคดีต่างๆเราจะนำเสนอให้พี่น้องได้รับชมต่อไปขอบคุณและสวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ